รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะเป็นคนสุดยอดดวงดีในแต่ละเรื่องนะอาจารย์จะแยกไว้ให้เลยนะครับหลังดาวพฤหัสย้ายเพราะดาวพฤหัสเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษมากนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายไปร่วมกับดาวมฤตยูโดยปกติแล้วดาวพฤหัสเนี่ยจะมีการย้ายราศีทุกๆ1ปีนะ1ปีจะย้าย1ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ที่มีความพิเศษมากๆเนื่องจากว่ามีดาวมฤตยูมารออยู่ที่เรือนการเงินดวงเมืองดวงโลกเช่นเดียวกันนะครับและถ้าจะรอตำแหน่งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องรอไป84ปีข้างหน้านะบางคนอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วหรือหลายคนอาจจะไม่ทันแล้วนะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญมากและพิเศษที่สุดนะจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้1ปีเต็มเลยตั้งแต่วันที่30เมษายน2567นะครับยาวไปถึงวันที่13พฤษภาคม2568นะฉะนั้น1ปีตรงนี้จะเป็น1ปีแห่งการกอบโกยของทุกลัคนาเลยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงระดับชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงระดับการเงินดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญเป็นความมงคลนะจะย้ายเข้าสู่ดวงเมืองดวงโลกนะตำแหน่งการเงินนะของดวงเมืองดวงโลกนะฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลดีอะไรบ้างนะอาจารย์ก็แยกมาให้นะในเรื่องของการงานนะหลังจากดาวพฤหัสย้ายไปแล้ว1ปีหลังจากนี้ตั้งแต่วันที่30เมษายนนับไป1ปีเนี่ยนะใครจะการงานดีบ้างนะแล้วก็เรื่องการเงินใครจะการเงินไหลมาเทมารุ่งโรจน์นะใครจะมีความรักที่ดีใครจะมีโชคลาภเสี่ยงโชคนะอันนี้ก็เตรียมมาให้นะ3ลัคนาที่จะมีการเงินโดดเด่นหลังดาวพฤหัสย้ายนะครับ
น้ำเต้าทองของมงคลเรียกทรัพย์ เนื่องในโอกาสเถลิงศกเปลี่ยนศักราชปีใหม่ไทย 2567 รับดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เพิ่มความโชคดีให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา เรียกโชคลาภเพิ่มความร่ำรวยกักเก็บเงินทองให้เพิ่มพูนทวีมีเหลือเก็บ เป็นหนึ่งในห้าของมงคลตามปรัชญาของชาวจีน ใช้สำหรับปรับแก้ฮวงจุ้ยเพื่อความเป็นสิริมงคล ดึงดูดความโชคดีแบบไม่มีสิ้นสุด รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปรับธาตุในร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพิ่มความโชคดีตามหลักพราหมณ์โบราณ ด้วยธัญพืชมงคลข้าวเก้าสี ดึงดูดให้มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ มีความเจริญงอกงามรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ส่งเสริมให้ดวงขึ้นไม่มีตก ไม่อับจนหนทาง ข้าวเก้าสีในน้ำเต้าทอง ของวิเศษมหามงคล รวมพลังธาตุปรับสมดุล ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโชคลาภโภคทรัพย์ เคล็ดลับความมงคล แห่งศาสตร์วิชาโบราณ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง สวดเจริญพุทธมนต์อธิษฐานจิต 7 วัน 7 คืน ในฤกษ์เสาร์ห้า เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค ส่งเสริมความสำเร็จ ความสมบูรณ์ บริบูรณ์ เสน่ห์เมตตามหานิยม มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู สนใจบูชาด่วนจำนวนจำกัด ได้ที่ Line @OpenDown
ยกให้3ลัคนานี้นะเน้นไปก่อนนะ ลัคนาที่1ลัคนาเมษนะ ชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนการเงินเลย และไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะในลักษณะนี้เนี่ยนะจะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษมีโอกาสได้เงินก้อน นะใช้คำว่าเงินก้อนเลยนะต้องเป็นก้อนใหญ่ๆด้วยไม่ใช่เงินแบบเบี้ยใบ้รายทางนะ แล้วมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆด้วยเช่นกันนะอันนี้ชาวเมษเนี่ยนะถือว่าการเงินจะดีเลยล่ะนะแล้วใครวางแผนดีๆแล้วกันนะการเงินเนี่ยจะมาจากการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าวินาศมาเป็นการเงินคำว่าวินาศเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนบางอย่างเสียอะไรบางอย่างแล้วได้เงินก้อนมานะบางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายงานได้เงินก้อนอย่างนี้นะบางคนได้ early นะหรือ บางคนมีโชคจากคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนชราหรือได้รับมรดกอย่างนี้นะมีโอกาสโดดเด่นมากนะชาวลัคนาเมษนะ ลัคนาที่สองที่จะการเงินโดดเด่นนะครับ ลัคนากันนะ ชาวลัคนากันเนี่ยนะถือว่าการเงินโดดเด่นนะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนศุภะ เจ้าเรือนศุภะก็คือเลข6คือพระศุกร์นะพระศุกร์เป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนความสุขความเจริญนะเข้าไปอยู่ในเรือนศุภะศุภะหมายถึงความสุขของชีวิตความบริบูรณ์ของชีวิตนะและไปร่วมกับมฤตยูอีกนะมาจากเรือนปัตตนินั่นหมายถึงชาวลัคนากันนะ ถ้าค้าขายก็จะดีมากเงินไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำนะหรือได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาลูกน้องญาติมิตรกัลยาณมิตรนะส่งเสริมเกื้อกูลอย่างนี้นะหรือใครที่มี connection นะเพราะดาวพฤหัสไปโยกดาวพระราหูนะ ใครมี connection เป็นนายหน้าพวกนี้ เงินไหลมาเทมาเลยนะชาวลัคนากันนะใครยังไม่มีงานนายหน้ารีบไปทำนะเพราะมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนด้วยนะครับ ลัคนาที่3ที่จะการเงินโดดเด่นนะ ชาวลัคนาธนูนะ ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะดาวพฤหัสเนี่ยไปโคจรเข้าสู่ภพอลิร่วมกับมฤตยู นะแล้วมาจากเรือนพันธุนะฉะนั้นชาวธนูเนี่ย จะมีความโดดเด่นเรื่องเงิน โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนะเงินจะมาแบบฟุกๆแต่มาจากการทำงานนี่แหละเป็นโอกาสที่ให้ได้การเงินนะแล้วเงินจะมาแบบเป็นก้อนเป็นชุดเป็นชุดนะมฤตยูก็ทำลายอลินะบางคนบอกเฮ้ยอลิมันแปลว่าไม่ดีไม่ใช่เหรออลิมันเป็นแบบว่า อุปสรรคไม่ใช่เหรอนะถ้าดาวพฤหัสเปล่าๆไม่มีดาวมฤตยูนะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่รอบนี้ มีดาวมฤตยูอยู่ด้วยนะจะส่งผลดีนะแล้วก็งานจะส่งผลถึงการเงินนะแล้วเงินก็จะอู้ฟู่ขึ้นมาได้เป็นก้อนๆเลยนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยแล้วก็กดปุ่มติดตามเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่ๆจะได้รู้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันเลย 10 โมงถึงเที่ยงนะแล้ววันพฤหัสวันศุกร์ก็มี 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มด้วยมาคุยกันเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ธรรมะปฏิบัติต่างๆเรื่องเล่าโลกทิพย์ใครมีคำถามอะไรก็มาถามกันได้หรือวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์มือถือบัตรประชาชนวิเคราะห์ดวงโปรไฟล์อะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ก็วิเคราะห์ให้ฟรีเลยแล้วถ้าอยากพูดคุยกับอาจารย์มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม Open Chat กดที่ลิงก์เข้ากลุ่มมาคุยกันได้นะครับ